ความน่าสนใจของรถปิกอัพใหม่จาก Toyota อย่าง All New Tacoma ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ ท่ามกลางคู่แข่งในตลาดอย่าง Next Gen Ford Ranger Chevy Colorado รวมถึง จี เอ็ม ซี Canyon ใหม่ จะมีการแนะนำเฉพาะตัวถัง สิบ ประตูเท่านั้น แต่ Toyota Tacoma โฉมใหม่ยังตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการตัวถังแคบอยู่นะครับ ซึ่งมีดีไซน์ออกมาตามที่เห็น แต่ประตูบานแคบไม่สามารถเปิดได้อีกต่อไป จากภาพอย่างเป็นทางการพบว่าไม่มีเส้นกรอบประตูบานแคบ ส่งผลให้ไม่สามารถเปิดแคบได้เหมือนโฉมที่แล้ว หรือคล้ายกระบะแคบเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน โดย Toyota เปิดเผยว่าตัวถัง Extra Cab จะมีทั้งหมด สอง ที่นั่ง ซึ่งตั้งใจให้บานแคบเปิดไม่ได้ และไม่มีการติดตั้งเบาะนั่งด้านหลัง โดยมุ่งเน้นไปที่ประโยชน์การเก็บสิ่งของมากกว่า ด้านล่างจะเป็นถาดวางของ ซึ่งมีกล่องและฝาปิดล็อก สามารถใส่กระเป๋าขนาดเล็ก หรือเป็นกล่องใส่เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเป็นต้น บริเวณผนังด้านหลังเป็นกล่องขนาดใหญ่ สามารถใส่พลั่วหรือเบ็ดตกปลา และผนังซ้ายขวามีช่องเก็บของเช่นกัน เพื่อง่ายต่อการยกของเข้าออกในช่องแคบ Toyota ดีไซน์เบาะหน้าให้สามารถพับราบได้ มีช่องวางขวดน้ำ และเป็นโต๊ะทำงานเช่นวางโน้ตบุ๊กในตัว โดยเบาะมีรางเลื่อนมาด้านหน้าจนสุด เพื่อเพิ่มระยะในการทำธุระช่องแคบด้านหลังนั่นเอง สื่อท้องถิ่นที่ทำข่าวปิกอัพดังกล่าว เผยว่าจากการศึกษากระบะไซส์กลางตัวถังแคบ แม้จะสามารถนั่งในช่องแคบได้ ซึ่งต้องติดตั้งเบาะและเข็มขัดนิรภัย แต่ส่วนใหญ่จะเน้นใส่ของมากกว่าการนั่งโดยสาร รวมถึงมาตรฐานทดสอบการชนที่มีความเข้มงวดมากขึ้น จึงจำเป็นต้องเน้นความแข็งแรงของโครงสร้างห้องโดยสารตามไปด้วย ทั้งหมดนี้อาจเป็นเหตุผลที่ Toyota ไม่ทำแคบเปิดได้ในโมเดลนี้ แต่สำหรับ All New Toyota Hilux ที่จะใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Tacoma ใหม่ดังกล่าว อาจมีทิศทางการพัฒนาที่ต่างกันไปในจุดนี้ เนื่องจาก Hilux เป็นโมเดลที่ต้องทำตลาดทั่วโลก ดังนั้นการใช้งานจะมีความแตกต่างและหลากหลายมากกว่า รวมถึงกฎเกณฑ์ความปลอดภัยที่ยืดหยุ่นมากกว่าเช่นกัน เชื่อว่า All New Hilux ยังคงมีแนวโน้มทำกระบะแคบเปิดได้ต่อไปสูง และจากการมาของ Tacoma Extra Cab ใหม่นี้ อาจเป็นเหตุผลเดียวกันที่ทำให้ Ford Chevrolet และ จี เอ็ม ซี ตัดสินใจไม่แนะนำตัวถังแคบในตลาดอเมริกาเหมือนโฉมที่แล้ว ส่งผลให้ Nissan Frontier กลายเป็นกระบะเพียงค่ายเดียวที่มีตัวถังแคบเปิดได้นั่นเองครับ